ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เป็นยังไงบ้างคะตัวนี้เป็นตัวที่สองแล้วใช่ไหมคะบิวกิ้น
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สองแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างมันแตกต่างหรือว่ามัน มันต่อยอดหรือแตกลายอะไรยังไงบ้างคะลูก
ก็จริงๆจริงๆตัวแรกก็ B plus นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ สมองในเรื่องของความจำหรือการบำรุงสมองอะไรเงี้ยครับ ส่วนตัวนี้ Vital IMMU-THYME เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันนะครับผม โดยที่ เราเราเล่นคำพ้องเสียงของ by time กับเรื่องของ time เวลาครับ เป็น IMMU-THYME ก็คือเวลาที่เราต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันกับ IMMU-THYME ก็คือเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วย by time อะไรเงี้ยครับ แล้วก็จริงๆแล้ว เราเราก็ได้ทีม อาร์ แอนด์ ดี มามาช่วย develop ตัวตัว IMMU-THYME ตัวนี้ครับด้วยด้วยคอนเซปต์ที่เหมือนกับว่าเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่เหนือกว่าเหนือกว่าที่เราเหมือนกับว่าเคยเคย เคยเสริมสร้างกันอยู่ในทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับก็อธิบายอย่างนี้คือจริงๆแล้วร่างกายของเรามันประกอบด้วยภูมิคุ้มกันสองประเภทนะครับประเภทหนึ่งเขาเรียกว่า innate immunity อีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า adaptive immunity ครับ innate immunity เนี่ยเป็นภูมิคุ้มกันที่เรามีโดยมีแต่กำเนิดหมายความว่าเราเกิดมาเนี่ยเรามี innate immunity ก็คือ เราอาจจะเห็นอาหารเสริมที่เหมือนกับว่าช่วยในช่วยในเรื่องนี้ครับในตลาดมันก็คือเบต้ากลูแคนอะไรเงี้ยครับซึ่ง innate immunity มันคือภูมิคุ้มกันด่านแรกภูมิคุ้มกันทั่วไปที่อาจจะช่วยช่วยในเรื่องของแบบ การเรื่องช่วยช่วยภูมิคุ้มกันร่างกายแบบทั่วไปเออผมตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ยพวกแบบ แผลฟกช้ำหรือว่าแบบหกล้มเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเป็นภูมิคุ้มกันด่านแรกของร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตัวที่สองเขาเรียกว่า adaptive immunity มันเป็นภูมิคุ้มกันที่ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นได้เองหรือว่าเป็นภูมิคุ้มกันที่จำเพาะเจาะจงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วสิ่งสำคัญของ adaptive immunity เนี่ยเขาเรียกว่า antibody ที่มันจะไปคอย ดักจับเชื้อโรคหรือว่าไวรัสพวกโควิด เอช ไอ วี หรือว่าอีสุกอีใสอะไรต่างๆครับที่เป็นแบคทีเรียกับไวรัสทั้งหมดอะไรเงี้ยครับซึ่ง Vital IMMU-THYME เนี่ย มีเขาเรียกว่า L-tryptophan เป็นเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งครับซึ่งเป็นเป็นเป็นตัวยึดกรดอะมิโนหลายๆชนิดให้รวมกันแล้วกลายเป็นขาตัว Y หรือว่าเป็นแอนติบอดีที่ที่ผลิตได้เองจากจากร่างกายอะไรเงี้ยครับบวกกับเบต้ากลูแคนก็มีด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มีเป็นเป็น hero ingredient ก็คือไบไทม์ตามชื่ออะไรเงี้ยไบไทม์ก็ช่วยในเรื่องของการยับยั้งจุลินทรีย์ที่ไม่ดีในร่างกายเราอะไรเงี้ยเพื่อที่จะไปต่อต้านกับแบคทีเรียที่เข้ามาในร่างกายเราแล้วก็สรรพคุณไบไทม์อีกมากมายอะไรเงี้ยครับยาวนิดนึงขอโทษด้วยครับ
บิวกิ้นอันนี้ใช้เวลา คิดค้นนานไหมลูก
นานครับก็จริงๆตัวนี้เริ่ม เริ่มทำตั้งแต่ปล่อย B plus ครับตั้งแต่ประมาณเดือนเก้าของปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็ค่อยๆ develop มาเรื่อยๆใช้เวลาศึกษาอยู่ หลายเป็นเดือนเหมือนกันครับเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยครับถึงจะเริ่มเริ่มผลิตเริ่มทำอะไรเงี้ยครับพี่หนุ่ม
เห็นบิวกิ้นเราเหมือนเราอินมากๆกับเอ่อตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราลงไปดูแลอะไรอย่างเงี้ยแค่ไหนบ้างครับลูก
อะไรนะครับขอโทษที
เห็นแล้วอินมากกับผลิตภัณฑ์การทำ product ของเราอะไรเงี้ยเราลงไปดูแลถึงขั้นไหนบ้างครับพี่
ก็จริงๆทำทำเกือบจะทั้งหมดเลยครับตั้งแต่การการ การการเลือกฟังก์ชันก่อนว่าเราเราอยากจะลงไปอยู่ในในฟังก์ชันไหนของของการดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยรวมถึงการ develop concept การลงมาว่าแล้วเราจะช่วยเรื่องนี้ยังไงลงไปศึกษามันก่อนว่า nature ของของสิ่งที่เราจะลงไปลงไปเสริมเนี่ยมันมีอะไรบ้างเสร็จแล้วมันมีอะไรที่อยู่ในตลาดบ้างแล้วเราจะเราจะเสริมให้ให้สิ่งที่คนผู้บริโภคเนี่ย consume เข้าไปเนี่ยเขาจะได้อะไรที่เหนือกว่าเหนือกว่าที่เขาใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ยังไงอะไรเงี้ยครับก็มีการปรึกษากับทีม อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็คิดคอนเซปต์คิด วางสูตรอะไรเงี้ยครับแล้วก็ออกแบบจนจนเหมือนกับว่าทำ marketing อะไรเงี้ยก็จริงๆก็อยู่ตั้งแต่ต้นจนถึงจนถึงจบเลยเหมือนกันนะครับทำทำเกือบทุกอย่างแต่ว่าก็มีทีมมีทีมของ Vital ช่วยทำด้วยรวมถึงเราก็มีทีม อาร์ แอนด์ ดี มีทีม outsource ด้วยที่เหมือนกับว่ามาช่วยๆกันทำอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็จะลงลงไปอยู่ในในในทุกๆ process อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
บิวกิ้นแสดงว่าจากผลิตภัณฑ์ตัวแรกพอมาถึงตัวที่สองเนี่ย แสดงว่าตัวแรกมัน success มาก ตัวนี้ก็เลยต้องมารีบต่อเนื่องเลย
โอ้ ก็ก็ก็ประสบความสำเร็จ ประมาณนึง <laughs> อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหแบบตูมตามมากแต่ก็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 ได้รับผลตอบรับที่ดีอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยที่เหมือนกับว่าสนับสนุนแล้วก็เหมือนกับว่าช่วยช่วยทำให้เหมือนกับว่า B Process มันมันมันมาถึงตรงนี้อะไรเงี้ยครับส่วนตัวที่สองก็ คือ เรารู้สึกว่าเราอยากจะ diversify อ่า line ของของของ well-being ในในในเทอมของ Vital อะไรเงี้ยให้มันกว้างขึ้นให้มันไปอยู่ในชีวิตของคนได้ในหลายๆ aspect มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
คือต่อไปคือบิวกิ้นก็มุ่งเรื่องผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพ แล้วแหละใช่ปะ
ก็จริงๆในใน ใน ใน definition ของ Vital แล้วกันจริงๆผมมาสร้างแบรนด์นี้แล้วก็ define มันว่ามันเป็น invest in well-being อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งใน well-being เนี้ยผมไม่ได้ไม่ได้จำกัดมันว่ามันเป็นแค่ supplement หรือว่ามันเป็นอะไรแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้มันเป็นเป็น lifestyle well-being อะครับในอนาคตเราอาจจะ แตกลายมันออกไปทำเป็น casual supplement แบบไปเป็นของแบบที่มัน short cycle มากขึ้นแก้ solution ที่มันสั้นมากขึ้นหรือว่าไปอยู่ในฟอร์มอื่นๆไปอยู่ในฟังก์ชันอื่นๆที่ที่ยังอยู่ในใน umbrella ของ well-being อะไรเงี้ยครับคือเราอยากทำอะไรที่มันแบบหลากหลายไปอยู่ในชีวิตคนได้ในหลายๆที่อะไรเงี้ยยกระดับชีวิตคนจริงๆอยากจะให้ experience ที่ที่ดีขึ้นกับกับกับชีวิตเราอะไรเงี้ยครับ
ดูเหมือนธุรกิจเราค่อนข้างเติบโตไว
เสียงมันตี เสียงมันเสียงมันตีกันอ่ะ ต้องต้องถามทีละคน อ่ะใครใครจะถามมาต่อ
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา สิบหนึ่งนาฬิกา
อ๋อ ทัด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 
กรุณาปิดไมค์ด้วยค่ะ อ่ะพี่งั้นพี่ถามดีกว่าบิวกิ้น
ครับผม
แสดงว่าตอนนี้ธุรกิจเราอ่ะขยับขยายมากขึ้นมากขึ้นเริ่มเป็น ซี อี โอ เต็มตัวแล้ว
โห
เออมันจะจริงจังเรื่องธุรกิจแบบว่าเป็นเปิดเป็นบริษัทใหญ่เลยไหม
ก็จริงๆค่อนผม ตัวเราอะจริงจังมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ที่ผมว่ามันมันมันยังมันยังเปิดแบรนด์มาได้แค่ อ่าไม่ไม่ถึงหนึ่งปีเลยอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็เป็น Product ที่สองเราก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดเลยครับพี่หนุ่มอยากให้มันแบบ อ่าให้อยากให้มันโตขึ้นอยากให้มันกว้างขึ้นอยากอยาก diversify มันให้ไปอยู่ในในหลายๆช่วงของชีวิตมากขึ้นไปอยู่ในหลายๆจังหวะของชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อยากทำให้ดีที่สุดแล้วกันไม่ไม่ได้แบบเหมือนว่าวางว่าเราเราจะแบบโอ้โหไปแบบใหญ่โตอะไรแค่ไหนเราเราทำเพราะว่าเราเรามี passion กับมันเราสนุกแล้วเรารู้สึกว่าเราเราอยากจะเราอยากจะทำให้ เขาเรียกว่า unbasic need ของชีวิตเรามันมันแบบถูก ถูกเสิร์ฟอะครับมันอาจจะเป็นเป็น need ที่เอ้ยจริงๆเราอาจจะใช้ชีวิตแบบนี้มันก็มันก็ลงตัวแล้วมันก็ดีอยู่แล้วแต่เราอยากจะนำเสนออะไรที่มันดีขึ้นไปอีกที่ที่ที่มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คือหนึ่งปีถือว่าเติบโตไกลมากเลยนะคะ
อะไรนะครับ
ปีถือว่าเรา ไวมากเลยนะ
บิวกิ้นผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะมันแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆในท้องตลาดยังไง
ก็จริงๆสำหรับ Vital IMMU-THYME อะครับในในท้องตลาดส่วนใหญ่ในเรื่องของเรื่องของอ่า ภูมิคุ้มกันเนาะก็เราก็จะเห็นกันแบบชัดๆก็จะเป็นเนี่ยครับเบต้ากลูแคนที่ที่เราเห็นกันเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยรวมถึงรวมถึงอ่าวิตามินซีหรืออะไรต่างๆเนาะซึ่งซึ่ง Vital IMMU-THYME เนี่ยมีหมดเป็น พี โอ พี ส่วนสิ่งที่แตกต่างอย่างที่ผมบอกคือมันคือ adaptive immunity ซึ่งจริงๆแล้วผมพยายามจะลงไปศึกษาสิ่งนี้แบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยว่าจริงๆแล้วสร้างร่างกายของเรามันไม่สามารถสร้างแอนติบอดีได้เองแต่ว่าหมายความว่าการการที่เราเอา amino acid ห้าตัวนี้แล้วมีหนึ่งตัวคือ L-tryptophan แล้วรวมมันให้ให้ให้มันกลายเป็นขาตัว Y หรือแอนติบอดีเนี่ยอันนี้มันเป็น innovation ของ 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 Texas ว่ามันมันเหมือนว่ามัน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 เป็นมันเป็นมันเป็น innovation ที่ที่ที่ยังไม่มีใคร offer ในตลาดอะไรเงี้ยมันมันมันเป็นสิ่งที่ ผมรู้สึกว่ามันใหม่มากๆเลยนะเท่าที่เราเหมือนว่าไปไป research มาว่าในตลาดตอนนี้มันมีอะไรบ้างอะไรรวมทีม อาร์ แอนด์ ดี เราก็ได้ทีม อาร์ แอนด์ ดี ที่เก่งมากๆอะไรเงี้ยครับจะเลยเราแบบได้ได้สินค้าที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็แล้วก็มีฟังก์ชันที่เหนือกว่าอะไรเงี้ยครับ
เริ่มเปิด pre-order แล้วเที่ยงนี้นี่เที่ยงละเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ได้เลยครับตอนนี้
ฮัลโหลกิน พี่ถามนิดนึงค่ะอ่าจาก
ครับ
feedback ตัวแรกอะในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารอะมันมี feedback แบบไหนจากผู้บริโภค ที่เรารู้สึกว่าเออมีกำลังใจในการทำต่อในตัวที่สองนี้
ก็จริงๆผมว่าเราเราเราก็ได้ feedback ที่ที่ดีมาตลอดทางนะครับตั้งแต่เราจะเริ่มทำจนถึงเราเริ่มปล่อยจนถึงเราคนได้ได้เริ่มลองกินจนถึงเราได้เห็น feedback ของคนที่กินแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราตั้งใจทำอะไรเราอยากพัฒนาอะไรแล้วเราลงไปศึกษาแล้วเราเราเราดู cycle ของมันจนมันจบแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออ สิ่งที่มันเหนือกว่า สิ่งที่มันเหนือกว่าความสำเร็จ ในในเชิงแบรนด์มันคือความสำเร็จที่เรารู้สึกว่าเราได้ เราได้ยกระดับ ชีวิตของคนจริงๆอะไรเงี้ยเราได้ทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นแล้วเราอยากให้แบบชีวิตของของคนอื่นๆที่เข้ามาบริโภคของเรามันดีขึ้นไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีแล้วมันก็อยากให้เราเหมือนกับว่าอยากจะไปพัฒนาในเรื่องอื่นๆอีกอะไรเงี้ยครับ
อ่ะกินงั้นพี่ให้ฝากเลยแล้วกันสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวที่สอง
ครับผมก็สำหรับ Vital IMMU-THYME นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อย่างที่บอกคือช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับผมแล้วก็ อย่างที่ผมว่าในในในช่วงชีวิตของเราในในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานี้อะไรเงี้ยครับเราอาจจะใช้ชีวิตอยู่กับอย่างที่ก็อย่างที่รู้กันมันมันโควิดอะไรเงี้ยครับทำให้เราอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นต้องเจอกับไวรัสมากขึ้นอะไรเงี้ยรวมถึงสิ่งอื่นๆมันทำให้เราระวังมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ในในในทางกลับกันพอเราพอเราเครียดอะไรเงี้ยครับมันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยทำงานได้แย่ลงอะไรเงี้ยครับก็ Vital IMMU-THYME เนี่ยก็สำหรับผมผมผมรู้สึกว่ามันคือการเข้าไปช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันอย่าง อย่างอย่างครบวงจร
เรื่องเพลงหรือเรื่องอะไรเพลงใหม่
หึ พี่หนุ่มน้องพูดอยู่
ขอโทษขอโทษเอาใหม่บิวกิ้นอีกที
ครับไม่เป็นไรครับก็สำหรับ Vital IMMU-THYME ผมรู้สึกว่ามันมันมันเข้าไปช่วย ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันเราที่ร่างกายเรามีอยู่แล้วให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้นบวกกับสร้างสิ่งที่ร่างกายเราไม่สามารถสร้างขึ้นได้เองอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะทำให้เรา มีความเสี่ยงกับชีวิตในทุกวันนี้น้อยลงแล้วทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
โอเค
โอเคนะ
งานบ้างครับพี่กิ้นขาก่อนหน้านี้ที่มันมีเหมือนแบบข่าวออกมาว่าพี่กิ้นแบบจะไม่เล่นละครไม่เอางานแสดงแล้วจะเป็นแบบศิลปินร้องเพลงเป็นตัวอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยลูก
อะไรนะครับ
ได้ยินไหม
ขอขอโทษ
เสียงมันก้องนิดนึงค่ะคุณพี
หรอ
ใช่
เอาไงดี
ก็คือ
ใช่ค่ะ ที่แบบจะไม่รับงานละคร
อ๋อ
เอ่อ
ไงครับลูก
อ๋อ รับรับครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าผมว่างานแสดงมันเป็นมันเป็นอะไรที่ ที่ยากยากกว่างานงานเพลงครับหมายความว่าคำคำว่ายากคือหมายความว่าการที่เราจะลงไปทำงานอะไรอ่ะมันยากกว่าในมุมที่ว่า งานแสดงมันเหมือนเราเราในฐานะนักแสดงอ่ะเราเราต้องเราต้องเจองานที่ใช่ด้วยหมายความว่าเรา ไม่ไม่ผมรู้สึกว่างานแสดงมันคือการที่ทีมงานหรือผู้กำกับหรือว่า งานงานนั้นนะเขาต้องอยากทำงานกับเราเราต้องตรงกับกับสิ่งที่เขาต้องการด้วยอะไรเงี้ยบวกกับสองคือเราก็ต้องอยากทำงานกับเขาด้วยเราก็เหมือนกับว่ามันเหมือนกับว่ามันต้องเป็นสองข้างที่ซิงก์กันนะครับเราถึงจะมาทำงานร่วมกันได้ซึ่งหมายความว่าเวลาเราทำงานการแสดงมันเป็นงานที่เราต้องใช้ effort เยอะมันใช้เวลานานเราใช้แบบพลังกายพลังความรู้สึกเยอะอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่ามัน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 อาจจะมีเข้ามายากนิดนึงต่างจากงานเพลงที่จริงแล้วงานเพลงมันเหมือนตัวเราเองเป็นผู้กำกับของงานเราเองเราสามารถควบคุมสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอแล้วเราก็ลงไปเป็นนักแสดงเองอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันเลยเหมือนกับว่าอาจจะมีไทม์ไลน์หรืออะไรต่างๆที่ชัดเจนกว่ามี direction ที่ชัดเจนกว่าอะไรเงี้ยส่วน งานแสดงมันอาจจะต้องรองานที่ใช่หรือว่า ถูกจริตเราถูกจริตเขาแบบสุดท้าย spark กันถึงจะได้ร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆก็ยังมี passion กับงานแสดงอยู่แล้วก็ยังรอยังรอโอกาสดีๆแล้วยังรอแบบพี่ๆแบบที่แบบอยากร่วมทำงานกับเราแบบมาแบบชวนเราอยู่เราก็แบบหาโอกาสในงานแสดงที่เรารู้สึกว่าเราอินอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าบิวกิ้นก็คือเลือกมากขึ้นการจะรับบทต่างๆเนี่ยใช่ไหมคะลูก
จริงๆก็เลือกเลือกเลือก เลือกมากขึ้นไหมจริงๆก็เลือกก่อนอันนี้ก็คือเลือกเลือกอยู่แล้วอะไรประมาณนึงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบโอ้โหยากเล่นตัวแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานที่เราเราอินแล้วเราเราแบบมี passion กับมันแล้วสุดท้ายแล้วสิ่งนี้มันจะกลับมา drive เราทำทำให้เราแบบทำมันออกมาได้อย่างดีที่สุดจากจากสัญชาตญาณของเราอะไรเงี้ยครับก็จริงๆอย่างแปลรักหรือว่าอย่างรักสุดใจหรืองานที่ผ่านมาเนี่ยผมก็อินทุกอันนะผมก็แบบมีความสุขที่ได้ทำทุกอันอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะมากกว่าในช่วงนี้ที่มันอาจจะยังไม่มีงานไหนที่ เราอาจจะเหมาะกับงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเหมือนกับว่าหรือว่าเราเราจริงๆผมที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาผมก็มีไป cast cast งานงานการแสดงบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเหมือนกับว่ามันก็ยังยังไม่ยังไม่คลิกยังไม่แบบ spark ลงเอยกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
บิวกิ้นมองกระแสซีรีส์วายไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ปีอ่ะปีกินปี
ซีซีรีส์วายไทยตอนนี้เหรอครับก็จริงๆผมว่าซีซีรีส์วายไทยตอนนี้ก็ ก็ก็ยังก็ยังมีผลตอบรับที่ดีอยู่นะหมายถึงว่าที่ที่ผ่านมาผมว่าซีซีรีส์วายก็เป็น ก็เป็นซีรีส์ประเภทหนึ่งแหละจริงๆผมผมผมก็ผมสำหรับผมผมว่ามันก็คือซีรีส์ธรรมดาไปแต่ว่ามันเป็นซีรีส์อีก อีก category หนึ่งแล้วกันอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าอย่างล่าสุดก็ยังเห็นเหมือนกับว่าก็ยังมีซีรีส์เรื่องใหม่ๆออกมาก็ยังได้รับผลตอบรับที่ดีอยู่นะฮะก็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 คิดว่าก็ ก็ก็ดีนะครับก็ก็ดีอยู่ยังยังยังเป็นตลาดที่ที่ยังน่าสนใจแล้วก็ยังคึกคักกันอยู่อะไรเงี้ยครับ
แต่รู้สึกยังไงว่าคนก็อยากให้เรากลับมาเล่นซีรีส์วาย กิ้นมองยังไงบ้าง
จริงๆผมไม่ได้ผมไม่ได้ปิดกั้นนะจริงๆผมรู้สึกว่าเอ่อมันมันเป็นเรื่องของอย่างที่บอกงานแสดงมันเป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสที่เข้ามาแล้วมันมันเป็นจังหวะที่มันท้าทายสำหรับเรามันปลุกไฟในตัวเราทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะลงไป involve ในโปรเจกต์นี้อยากลงไปเหมือน ผมผมผมจะใช้คำว่าเวลาเราทำงานแสดงอะไรเราเหมือนเราเวลาผมว่าทุกๆงานแหละเวลาทำงานอะไรเราเหมือนเราถวายชีวิตให้มันอะเราแบบเราเต็มที่ให้มันอะเราแบบเอาทั้งกายทั้งใจลงไปทำมันจริงๆอะไรเงี้ยมันมันยังผมว่ามันยังไม่เจองานที่ ที่ที่มันแบบคลิกกันทั้งสองฝั่งมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งผมผมแบบผมไม่ได้จำกัดว่ามันจะเป็นวายหรือไม่เป็นวายนะคือถ้าเป็นวายแล้วสุดท้ายมันมันคลิกเรามันมันมันสามารถ motivate เราได้อะผมก็ทำหรือถ้าเป็นงานที่ไม่ใช่เราก็ทำเหมือนกันอะไรเงี้ยผมผมแบบไม่ได้แบบเหมือนแบ่งแบ่งแยกว่าเฮ้ยอันนั้นทำอันนี้ไม่ทำขนาดนั้นเลยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
พูดถึงกระแสของ บิวกิ้นพีพีนะคะตอนนี้ก็คือล่าสุดแฟนๆก็ ร่วมแสดง congratulation anniversary ห้าปีกันด้วย moment ของเราทั้งคู่
ครับ
ได้เข้าไปดูแฮชแท็กไหมคะบิวกิ้น
ยัง ยังไม่ได้ดูเลยครับ ผมผมไม่ได้เล่น Twitter ไงใช่ก็จะแบบส่วนใหญ่ถ้าถ้าเราเห็นก็จะแบบมีคนส่งมาให้ดูอะไรเงี้ยครับใช่
บิวกิ้นเหมือนว่าเราไปออกรายการรายการหนึ่งอะแล้วเราบอกว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีพีพีอะเราอาจจะไม่ถึงมาถึงจุดนี้เลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออความรู้สึกเราทำไมเราคิดเป็นแบบนั้น
ผมรู้สึกว่าหมายถึงเราผมผมกับพีพีเราเรา ผมเรียกว่าเราเราเริ่มเราเริ่มการทำงานตรงนี้มาด้วยกันแล้วกันเราเรารู้จักกันมาก่อนที่เราจะมาเริ่มเข้ามาสู่ในในวงการนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเราเริ่มพร้อมกันแล้วผมว่ามันพิเศษตรงที่การที่เราจะเริ่มมันมันน้อยมันอาจจะน้อยคนนะครับที่เหมือนกับว่ามีมี step การเดินทางในการทำงานแบบ เคียงข้างกันมาตลอดเลยสำหรับผมกับพีพีผมรู้สึกผมรู้สึกถึงสิ่งนั้นไม่ว่าการจะเป็นเหมือนกับว่ามีโอกาสได้ทำอะไรใกล้ๆกันมีโอกาสได้เล่นซีรีส์พร้อมกันต่อยอดมาใกล้ๆกันเติบโตประสบความสำเร็จมาพร้อมๆกันอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า ผม happy มากเพราะว่าเหมือนว่าเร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 า support กันแล้วเรา educate กันอะไรเงี้ยหมายความว่ามันมีหลายๆอย่างที่เราเห็นวิธีการรับมือ กับปัญหาของกันและกันแล้วเราก็เรียนรู้จากกันและกันรวมถึงเราก็ช่วยเหลือกันและกันอะไรเงี้ยมันมันเลยทำให้เราผมรู้สึกว่าการมี พี พี ตลอดการเดินทางที่ผ่านมาจนมาถึงตอนนี้มันทำให้ผม พัฒนาและเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ ผมคิดว่ามากกว่าการที่ผมเดินคนเดียวอะไรเงี้ยผมเลยถึงบอกว่าถ้าไม่มี พี พี มันมันอาจจะไม่มีผมที่เป็นผมตอนนี้เพราะเราเราช่วยเหลือกันแล้วเราสอนกันเราเราเรียนรู้จากกันและกันตลอดอะไรเงี้ยครับ
เราจะจับมือกันแบบนี้ตลอดไปไหมบิวกิ้น
ก็ผมว่ามันมันเป็นเรื่องของ ของของโอกาสด้วยอะไรเงี้ยผมว่าที่ผ่านมาด้วยนะครับหมายความว่าที่ผ่านมามันอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าเรามีโอกาสเข้ามาทำงานด้วยกันเรามีโอกาสที่จะต่อยอดอะไรต่อกันมาเรื่อยๆแบบพร้อมๆกันอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงว่าในอนาคตเรายังจะมีโอกาสได้ทำงานต่อไปด้วยกันอีกไหมหมายความว่าในอนาคตมันอาจจะเป็นโอกาสของ พี พี คนเดียวมันอาจจะเป็นโอกาสของผมคนเดียวแล้วอาจจะต้องมีโอกาสของของต่างคนต่างไปแต่ว่าหมายความว่า สุดท้ายคือผมรู้สึกว่าในในเรื่องของในฐานะของความเป็นส่วนตัวเราก็ยังสนิทกันแล้วเราก็ยัง support กันเราก็ยังช่วยกันทุกเรื่องคุยกันทุกเรื่องปรึกษากันได้แล้วก็เรียนรู้ support กันได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของงานแบบมันอย่างที่ผมบอกว่ามันมันไม่ใช่แค่เรื่องของเรามันเป็นเรื่องของคนอื่นๆที่ทำงานกับเราด้วยว่าเขา ยังเห็นภาพหรือ direction การทำงานที่เรายังไปด้วยกันแบบนี้อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
บิวกิ้นกังวลไหมถ้าวันหนึ่งถ้าเกิดต้องต่างคนต้องต่างไปอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ความรู้สึกเหมือนว่า passion ในการทำงานอ่ะมันลดลงอะไรอย่างเงี้ยบิวกิ้น
ผมว่ามันก็มีส่วนนะจริงๆแล้วหมายความว่าเราเราแต่แต่แต่ในอีกมุมนึงคือเราก็รู้สึกว่า ความพิเศษของผมคือหมายความว่าถ้าถ้าวันหนึ่งผมผมมีโอกาสได้ไป พี พี เขาจะดีใจกับผมถ้าวันหนึ่ง พี พี มีโอกาสได้ไป ผมก็จะดีใจกับ พี พี เราเราไม่ได้แข่งกันนะครับเราเราเรา support กันแล้วก็แล้วก็เหมือนพูดว่าไงคือมันมันเราเราอาจเราอาจจะเราอาจจะโหวงนิดนึงเวลาที่เราไปทำงานคนเดียวแต่ผมรู้สึกว่าสุดท้ายคือไม่ว่าใครจะจะจะเติบโตไปทางไหนเราต่าง support กันและกันแล้วก็สนับสนุนกันและกันให้ให้ต่างคนแบบมีทางที่ดีที่สุดของตัวเองเสมออะไรเงี้ยครับ
Dialogue เหมือนแปลรักสองเลยเนอะ
ฮะ เขาเอาชีวิตผมไปเขียนนะเราเล่นเราเล่น
ไม่เพราะว่าเพราะว่ากิ้นตอบว่าพีพีเป็นมากกว่าครอบครัวจนไม่มีคำนิยามเพราะว่าเป็นอะไรที่พิเศษมาก
คือผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าคือจริงๆแล้วในในในชีวิตเรานะผมผมเชื่อว่าทุกคนแหละเราเรามีชีวิตหลายหลายแง่มุมเราอาจจะมีสังคมเพื่อนเราอาจจะมีสังคมการทำงานเราอาจจะมีสังคมครอบครัวเราเรามีหลายๆสังคมในชีวิตอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมคือที่ผมบอกว่าพีพี เป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงานเป็นมากกว่าเพื่อนเป็นมากกว่าครอบครัวคือเขาอยู่ในหลายๆสังคมของผมมากๆจนแทบจะแบบเข้าใจชีวิตแล้วแล้วแล้ว เราเรารู้จักกันมากอะไรเงี้ยหมายความว่าเขาทำงานกับผมเขามีชีวิตส่วนตัวที่สนิทกับผมเขาก็ รู้จักกับที่บ้านผมผมรู้จักกับที่บ้านเขาเราเป็นเหมือนครอบครัวกันและกันมันเลยทำให้จริงๆแล้วพีพีเป็นมากเขาคือ คือเขาเป็นหลายๆอย่างในชีวิตผมมากๆเพราะว่าเขาเข้าใจชีวิตผมมากเราผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า ชีวิตเรามันเป็นวงกลมวงหนึ่งที่เราอาจจะไป เหมือนเขาเรียกว่าเหลื่อมกับวงกลมของคนอื่นในสังคมของคนอื่นน่ะ วงกลมของผมพีพีมันเหลื่อมกันเยอะมากโดยที่ผมถึงบอกว่าพีพีเขาพิเศษกับผมมากในเชิงของของของความเป็นตัวตนของผมอะไรเงี้ยครับ
บิวกิ้นไม่มีคำจำกัดความอะไรจริงๆเหรอในเรื่องของความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคน
ไม่ ไม่ไม่มีครับไม่มีจริงๆผมผมก็ไม่รู้คือคือเราเรา เรา ผมไม่เคยพยายามหาคำตอบเลยนะจริงๆแล้วหมายความว่า ผมไม่รู้สึกว่าเราเราเราต้องนิยามกันว่าเราแบบเป็นอะไรเราต้องเป็นแค่เพื่อนหรือเราต้องเป็นครอบครัวหรืออะไรผมรู้สึกว่าเออ คือแต่ว่าแต่ว่าคือคือมันมันก็เข้าเข้าข่ายหลายๆอันแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมันไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักอันอะไรเงี้ยจนผมไม่รู้ว่ามันผมจะนิยามมันว่าอะไรแต่ว่าคือบอกได้ว่าคือเขาก็เป็น เป็นเป็นเหมือนครอบครัวเป็นมากกว่าครอบครัวเป็นเป็นหลายๆอย่างเป็น อย่างที่ผมบอกเขาเขามีเขามีเขามีความสำคัญกับชีวิตผมมากๆอะไรเงี้ยครับ
บิวกิ้นอีกเรื่องหนึ่งพี่ขออนุญาตถาม เรื่องสัญญากับทางนาดาวหลายคนสงสัยมากว่าเออเหมือนว่าช่วงนี้สัญญาของเราใกล้จะหมดแล้วกับทางนาดาว
ครับ อ่าครับ
เราคิดแผนไว้หรือยังว่าจะอะไรยังไง
จริงๆผมยังไม่ได้มี plan ไปไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็ก็ ยังยังก็ยังอยู่อยู่ที่นาดาวมี plan ที่อยู่ที่นาดาวแล้วก็ คือยังยังยังไม่มี plan ออก <laughs> ยังไม่ได้มี plan ออกก็ก็ยังอยู่แล้วก็รอรอรอก็มีจริงๆก็มีคุยกับพี่ๆผู้ใหญ่ตลอดอะไรเงี้ยเรื่องของการวาง direction ว่า เอ่อในปีนี้เราเราจะมีทำอะไรอีกเราจะมีมีงานอะไรเราจะวาง direction การเป็นศิลปินของเรายังไงอะไรเงี้ยพี่ๆเขาก็คอยช่วย support เราทั้งในเรื่องของการเป็นนักแสดงการเป็นศิลปินรวมถึงการช่วยดูภาพลักษณ์ของเราในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยจริงๆเขาเขาพี่ๆเขาก็ นาดาวเหมือนเป็นครอบครัวคอยดูแลชีวิตผมอะไรเงี้ยเรามีอะไรเราก็ไปปรึกษาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องงานหรือไม่ใช่เรื่องงานอะไรเขาก็จะคอยช่วยดูภาพรวมเราให้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ผู้ใหญ่มี
อันอันนี้มีได้คุยกับพีพีไหมอะ เรื่องสัญญา
ก็มีมีคุยมีคุยครับมีคุยบ้างครับใช่
ผู้ใหญ่เรียกคุยเรื่องสัญญา
จริงๆคุยแยกกันครับใช่คุยแยกกันเพราะว่าจริงๆสัญญาหมดไม่พร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับคุยแยกกัน
แสดงว่ามีการคุยเรื่องต่อสัญญาไปแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับของผมต่อต่อไปแล้วครับใช่
อ่ะไม่งั้นพี่ถามว่าณวันเนี้ยเป้าหมายของบิวอะของกิ้นอยากทำอะไรอะอยากเป็นนักร้องอยากเป็นนักแสดงณวันเนี้ยณวันเนี้ยณตอนเนี้ย
ณณวันนี้ผมผมรู้สึกว่าผมมีความสุขกับหลายๆอย่างมากเลยอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวตัวผมเองแบบมีความสุขทั้ง คือถามว่าทำงานแสดงผมมีความสุขไหมผมมีความสุขมากนะหมายความว่าผมทำแปลรักเนี่ยผมรู้สึกว่า มันเป็นความสุขในแบบที่ไม่ ไม่รู้ว่าชีวิตนี้เราจะมีโอกาสที่ทำความงานแสดงแล้วมีความสุขแบบนี้อีกไหมอะไรเงี้ยซึ่งก็ยังอยากทำอยู่ยังอยากทำงานแล้วมีความสุขแบบนั้นอีกหรือมีความสุขในอีกแบบนึงอีกแต่ว่าเป็นความสุขจากการทำงานแสดงอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกคือผมว่ามันยากเราก็ยังรออยู่อะไรเงี้ยว่ามีงานอะไรที่มันจะมาปลุกไฟมา motivate เราได้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยงานเพลงผมก็ยัง happy มากๆอะไรเงี้ยการทำเพลงมันเป็น ผมรู้สึกว่ามันคือศิลปะการสื่อสารคนละแบบอะไรเงี้ยเพลงก็ เพลงมันเหมือนเราเป็นผู้กำกับเองเราเราลงไปเขียนเรื่องราวของตัวเราเองได้ได้เต็มที่อะไรเงี้ยมันเป็นโจทย์ของเรามันเป็นเรื่องราวของเรามันเป็น มันเป็นการเล่าเรื่องของมันเป็นเรื่องราวของเราอะไรเงี้ยครับส่วนการทำธุรกิจก็เป็นอีกเรื่องนึงคือผมอย่างที่บอกคือแบบผมโตมาในครอบครัวที่แบบที่บ้านเราก็แบบทำธุรกิจอะไรเงี้ยรวมถึงผมก็เรียน business school แล้วก็จะเรียนเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับการทำธุรกิจอะไรเงี้ยผมว่าคือทั้งหมดทั้งสามอย่างผมรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญคือเรา drive การทำสิ่งนี้ด้วยความสุขคือคืออย่างอย่างแม้กระทั่งธุรกิจนะถึงแม้กระทั่งมันจะถูกถูกนิยามว่าธุรกิจนะผมยังรู้สึกว่า ผมมี passion ที่จะทำมันแล้วก็มีความสุขจาก การประสบความสำเร็จของผมมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวเลขแต่มันคือความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราได้ทำสิ่งนี้แล้วเราได้ความรู้สึกนี้กลับมามันเรามีความสุขอะครับเรามีความสุขผมมองอะไรแบบนี้มากกว่าอะไรเงี้ย
บิวกิ้นพี่ขออนุญาตถามเมื่อกี้บิวกิ้นบอกว่าบิวกิ้นต่อสัญญาไปแล้ว ตอนนี้สัญญาของบิวกิ้นกับทางนาดาวเป็นกี่ปีแล้ววะบิวกิ้น
เอ่อจริงๆของผมหมดหมดปีแล้วครับต่อปีหนึ่งมันห้าปีก็เหลือสี่ปีครับใช่
กินพี่ถามต่อนิดนึงอ่ะตอนนี้อ่ะตอนนี้ยังไม่มีเรื่องผลงานละครเนาะ
จะ
ครับผม
เรื่องผลงานเพลงอ่ะกินตอนนี้ไตรมาสแรกจะมีอะไรให้แฟนๆได้มาฟังไหม
เอ่อจริงๆจริงๆอ่าตอนตอนแรกจะมีแต่ว่าพอดีมันมีเรื่องของการคุย direction ใหม่นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับของของทางบริษัทก็เลยตอนนี้ โปรเจกต์โฮโฮไว้อยู่แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะหาไทม์ไลน์ใหม่ปล่อยปล่อยในปีนี้อยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันมันเหมือนกับว่าเราเรามาเรามา rearrange plan ใหม่อะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่ามีการเลื่อนเลื่อน plan ปล่อยเพลงออกไปอยู่อะไรเงี้ยครับ ใช่
spoil ได้ไหมว่าเป็นเพลงอะไรยังไงแนวไหนบ้างอ่ะกิน
ก็จริงๆอยาก spoil แต่ว่ามันแบบเหมือนยังยังยังไม่นิ่งอะไรเงี้ยครับเหมือนกับว่าที่ที่ที่เลื่อนไปเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเรายังจูน direction มีการแบบกลับมาแก้งานอยู่เพราะว่าเหมือนกับว่า คือเราเราก็อยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุดเขาก็อยากทำให้ออกมาดีที่สุดมันเลยเหมือนกับว่าต้องต้องมาหาสิ่งที่ดีที่สุดร่วมกันอยู่อะไรเงี้ยก็เลยก็เลยยังยังยังไม่ได้มี final answer กับกับกับโปรเจกต์เพลงว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงเพราะตอนนี้เหมือนกับว่าก็กำลังรื้อกันอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
บิวกิ้นขออนุญาตถามมีเรื่องหนึ่งจ้า คอนเสิร์ตเนาะสิ้นปีสิ้นเดือนนี้ ออนไลน์
อ๋อครับ Moment House ใช่ไหมครับครับผม
อ่ะ ใช่ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมใกล้ถึงวันแล้ว
ก็ตื่นเต้นครับก็มีการเตรียมตัวเยอะหมายความว่าเรียนเรียนร้อง อ่าซ้อม ซ้อม ซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าจริงๆแล้วจริงๆ Moment House มันเป็นมันเป็นคอนเสิร์ตออนไลน์ที่ผมว่ามันมันพิเศษมันมันมีความการใส่การแสดงลงไปในนั้นด้วยอะไรเงี้ยมันมันจะเป็นการที่เราไปร้องเพลงอยู่ในฉากที่มันเหมือนเป็นเป็นเหมือนฉากละครเลยอะไรเงี้ยมันมีความมันมีการเล่าเรื่องมันมี motion ที่มันพิเศษกว่าแค่เพลงหรือคอนเสิร์ตทั่วไปอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนว่าค่อนข้างท้าทายมันเหมือนเราทำโชว์เลยอะครับใช่
กินกินอยากบอกอะไรกับแฟนๆที่กำลังรอผลงานเราทุกๆอย่างเลย
ครับก็จริงๆอ่า ยังยังยังตอนนี้ยังไม่ได้มีผลงานที่เหมือนกับว่า แน่แน่นอนที่ที่เหมือนกับว่าสามารถบอกไทม์ไลน์ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆก็มีคุยแล้วก็มีการมีการคุยกับพี่ๆพี่ๆเขาก็พยายามหา solution แล้วก็หา หาหาโอกาสมาให้เราอยู่อะไรเงี้ยก็มีการปรึกษากันแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีงานที่แบบแน่แน่นอนชัดเจนก็สามารถติดตามได้ทางแบบเพจนาดาวบางกอกหรือว่าโซเชียลมีเดียของผมได้เลยครับผมก็ รออีกนิดนึงคิดคิดว่าตอนนี้แบบทุกคนกำลังแบบทำงานหนักกันอยู่อะไรเงี้ยอ๋อแล้วก็จะมี fan meet ครับ fan meet ช่วงเดือนเดือน เดือนอะไร fan meet ได้เดี๋ยว fan meet ก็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 จะเคาะ timing อีกทีนึงเหมือนกันเพราะว่าช่วงช่วงโควิดนี้ก็อย่างที่บอกแบบทำแบบรวนหลายอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็จะมี fansign ตามแบบเหมือนกับว่าจังหวัดต่างๆอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
โอเคขอบคุณนะคะมีถามอะไรกันไหมเอ่ย
บิวกิ้นนิดนึง
ครับผม
ปิดท้ายแล้วก่อนปิดท้ายพีพีเป็นไงบ้างเขาเพิ่งปล่อยเพลงด้วยเป็นไงบ้าง
ครับพี่พี่พีพีก็กำกำลังจะปล่อยเพลงวันนี้เขาก็ถ่ายชิ้นงานโปรโมทอยู่อะไรเงี้ยครับก็ เขาก็ตั้งตั้งใจทำมากนะเพลงนี้หมายความว่าเขาก็ไปทำงานกับทีม อีกอีกทีมหนึ่งที่ไม่ใช่ทีมเดียวกับ It's Okay อะไรเงี้ยเขาก็ได้ไปลองลองทำงานแล้วก็ผมว่าเพลงนี้มันมีความเป็นตัวเขาอะไรเงี้ยมันมีสารตั้งต้นจากตัวเขาเขาเป็นคน คิดเขาเป็นคนเหมือนกับว่า วาง direction ของเพลงเพลงนี้อะไรเงี้ยแล้วผมผมผมยังไม่ได้ฟังเพลงนะแต่ว่าผมเท่าเท่าที่เราเราเห็นเราเราเราได้ยินมามันก็จะเป็นเพลงที่ represent ความเป็นตัวเขาแหละแล้วเขาก็ตั้งใจมากๆอะไรเงี้ยครับก็ฝากเพลง พี พี ด้วยนะครับผม
บิวกิ้นช่วงที่พีพีติดโควิดอ่ะมีเอฟเฟกต์อะไรกับร่างกายเขากายเขาบ้างไหมบิวกิ้นมีโอกาสได้คุยกับพีพีบ้างไหม
พี พี เหรอครับก็เท่าเท่าที่คุยเขาก็ก็ผมว่ามันเป็นอาการทั่วไปอะไรเงี้ยแบบมีไข้หนาวอะไรเงี้ยหรือว่าแบบไออะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้แบบลงปอดหรืออะไรเงี้ยครับก็ก็เป็นอาการเป็นอาการทั่วไปแล้วพอกักตัวเขาเขาก็ก็ออกมาอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้เขาหายปกติร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
หายหายปกติร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับใช่